ทำไมวันนี้เดี๋ยว นี่คลิปของมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย
เรียบร้อย
นะครับแต่บรรยากาศคลึกครื้นมากนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรามาในลักษณะของ
ต้องเรียบร้อย
drinking game นะครับเห็นไหมใครเห็นลูกศรแบบนี้นะครับชาววงเล่ารู้กันดีนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องให้เกียรติวิทยากรเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมหลวงทยากิติยากรพี่ดศครับ พี่หมอโดสเป็นอายุรแพทย์ทางเดินอาหารและตับนะครับแน่นอนว่าจะเป็นตัวแทนในการให้ความรู้กับพวกเรานะครับวันนี้เราก็จะมีเกมให้เล่นกันนิดนึงเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าหากว่าเราให้เขาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคตับรับประกันว่าควรตอบได้และคุณผู้ชมก็คิดว่าเป็นความรู้ที่ดีมากๆเพราะว่าเกี่ยวกับโรคตับแข็งจากการดื่มแอลกอฮอล์ครับคิดว่าในที่นี้มีใครมีความเสี่ยงที่สุดครับ
พี่นิว
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องคิดเลยนี่
ทำไมเพราะอะไรก่อน
พี่นิวเขาเคยเปิดร้าน
แน่นอนว่าไม่ใช่หมูกระทะ
ใช่
มันคืออะไร
เขาเคยเปิดร้านเครื่องดื่ม
ร้านเหล้า
จริงๆไม่เคยรู้สึกว่ามันหนักครับแต่มันนานดื่มอยู่10 ปี
ทุกวันเหรอพี่
เกือบทุกวัน
โอ
โอ้โหนะ
้
ระยะเวลาก็น่าจะตกประมาณแบบ8
ครับ
ชั่วโมงนี่ครับต่อวันเหมือนทำ
เหมือนกินทานน้ำเปล่าเลยเหรอคะคุณพี่
ก็มันเป็นงานนี่ครับผมทำร้านดื่มผมก็เลยต้องเนี่ยทำเพื่องานใจไม่ชอบเลยเธอ
เดี๋ยววันนี้เราจะรู้กันว่าดื่มมากน้อยแค่ไหนเนี่ยถึงจะถือว่าเสี่ยงนะครับ
ตอนนี้คุณไม่มีตับแล้วนะ
เอางี้ดีกว่าบอกกติกากันนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่เหล้าแน่ๆไอ้สิ่งที่จะมาตั้งตรงนี้อันนี้จะเป็นช็อตของเครื่องดื่มสุขภาพนะครับให้ประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนนะฮะแต่รสชาติก็ผมว่าให้เหนือกว่าอาหารที่ผมทำนิดนึง
บ้าของพี่โอก็อร่อย
อร่อยป่ะ
อร่อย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 
อร่อย
ตาแข็งมากนะ
กำลังจะบอกกำลังจะบอก
มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับคำถามข้อแรกครับขออนุญาตพี่ดศเลือกมาหนึ่งน้ำก่อนดีกว่าครับพี่ดศครับ
อันนี้นะครับเป็นน้ำโขงซึ่งรสเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ
อ๋อเป็นน้ำขมเป็นยาจีน
ยาจีนนะฮะ
จากร้านดัง
หนูเคยกิน ใช่
ย่านเยาวราชนะครับขอพี่ดมก่อน
ถูกค่ะ พี่โอ๊คเคยทานไหมคะ
เคยทานแบบร้อนเพราะฉะนั้นเริ่มก่อนเราจะหมุนไปที่ใครคนนั้นต้องตอบคำถามตอบผิดต้องดื่มช็อตนี้นะครับถ้าตอบถูกก็รอดไป 1 2 3คิม
รอดนี่ได้
น้องคิมหัวหน้าแก๊งแสนเก๋นะครับน้องคิมครับพฤติกรรมใดเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับแข็งมากที่สุดนะครับข้อ A ดื่มเบียร์ทุกวันหลังเลิกงานวันละ1กระป๋องข้อ B เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่อายุ15 ปีข้อ C ดื่มเหล้าผสมน้ำอัดลมเดือนละครั้งและข้อ D ดื่มน้ำเปล่า
ขอตอบเป็นคอควายค่ะ
คอควายนะครับข้อ
คอควายคือ
C
กิน
ดื่มเหล้าผสมน้ำอัดลมเดือนละครั้งนะครับขอเฉลยจากพี่รถดีกว่าครับข้อ1ครับพฤติกรรมใดเสี่ยงต่อการเป็นตับแข็งมากที่สุดครับพี่รถครับ
น่าจะเป็นข้อ B boy ครับเริ่มดื่มตั้งแต่อายุ15
เป็น choice ข้อแรกให้หนูตัดทิ้งเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้หนูคิดว่าแบบก็เริ่มกินตั้งแต่อายุ15เราอาจจะตายตั้งแต่อายุ15เลยก็ได้ <laughs> ไม่น่าจะ
โอ้โห
เอาเราไปฟังเฉลยพร้อมสาระความรู้จากพี่ดศกันดีกว่าครับเอาเลยครับ
อธิบายเรื่องตับแข็งก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าหลายคนประชาชนหลายคนจะไม่รู้ว่าตับแข็งคืออะไรนะครับ
ครับ
ก็ตับแข็งอันนี้ผมมีโมเดลมานะครับ ตับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ด้านขวานะครับ จะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ แล้วมันก็จะนุ่มๆหน่อย พอดื่มไปเนี่ยก็จะมีการอักเสบในตับ ตอนแรกก็จะมีไขมันคั่งตับก็จะออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับ พอไขมันคั่งแล้วเนี่ยก็จะมีการอักเสบเซลล์ก็จะแตกมีแผลมีอะไรแล้วก็เป็นแผลเป็นในตับ อันนี้จะสะสมไปเรื่อยๆ จนมันไปรัดแล้วก็ทำให้ตับเนี่ยแข็งจริงๆ ตับแข็งเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่หมอตับไม่ชอบ เพราะว่ามันเป็นจุดที่จะบ่งบอกว่าป่วยจะมีมะเร็งได้มากขึ้นนะครับ หรือตับจะวายได้นะครับ ดังนั้นการเริ่มดื่มตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีเวลาสะสมแผลเป็นมากขึ้นในตับนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตอนอายุ 15 เราก็เป็นช่วงที่เราฝังตัวเริ่มมีพฤติกรรมเป็น habit
การสร้างพฤติกรรม
ครับ
ในวัยเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันจะติดตัวเราไปอย่างยาวนานนะครับ
ใช่ครับคือแล้วก็จะดื่มกันไปนานมากขึ้นอย่างนี้นะครับ
ครับ choice นี้ก็เลยถือว่าโหดที่สุด เพราะว่าหากว่าเริ่มดื่มตั้งแต่ 15 ปีนะครับก็อาจจะเป็นความเสี่ยงมากๆ ข้อนี้น้องคิมขอแสดงความเสียใจด้วยครับตอบผิด เดี๋ยวนะ เราไม่ควรหัวเราะเวลาเพื่อนผิดเนาะเอาจริงเนาะ
เดี๋ยวมันจะเข้าเรา
หมดแก้วเลยนะคะหมดแก้ว
มันไม่โหดขนาดนั้น
มันไม่หมดมันดี
มันไม่โหดขนาดนั้นมันดี หายร้อนในเลยอ่ะ
หน้าสั่นมากเลยอ่ะ
อืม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 
กลืนกลืนกลืน
เกินสิ
มันติดลิ้นเลยอ่ะ
ข้อที่ 2 พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พี่รถครับ ขอนำเสนอน้ำเพื่อสุขภาพนิดหนึ่งครับ
น้ำมะเขือเทศครับ
โอ้นะครับ น้ำมะเขือเทศนะครับ อันนี้มีคุณสมบัติที่ดีมากมายนะครับทั้ง
มากๆค่ะ
วิตามิน A และโดยเฉพาะไลโคปีนนะครับนะครับ
แล้วก็ปีน
หมุนก่อนนะ
ค่ะ พี่โอแกล้งปะเนี่ย
ไม่ยากน้องคิมน้องคิมฟังดีๆ เครื่องดื่มเมนูใดที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคตับแข็งมากที่สุดหากดื่มสะสมเป็นระยะเวลานาน ข้อ A ครับ ชาเย็นหวานร้อย ข้อ B ครับ กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล ข้อ C ครับ ชาจีนร้อน และข้อ D ครับ น้ำเปล่า
ข้อหนึ่งค่ะ
ชาเย็นหวานร้อยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ พฤติกรรมการดื่มนะครับ ไม่ได้มีแค่แอลกอฮอล์เท่านั้นนะครับยังเกี่ยวกับเรื่องของชนิดเครื่องดื่มด้วยฝากพี่ดศนิดนึงครับเรื่องนี้ครับ
ตับแข็งเป็นได้จากหลายสาเหตุนะครับ อันหนึ่งที่พบบ่อยมากในประเทศไทยช่วงนี้นะครับ ก็คือไขมันคั่งตับนะครับ แต่เป็นอะไรที่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจครับว่ามันไม่ได้มาจากการกินไขมันอย่างเดียว ก็จะมีสาเหตุจากการดื่มหรือรับประทานน้ำตาลด้วย
โอ้ครับ
นะครับ น้ำตาลในเครื่องดื่มหลายอย่างเนี่ยมีปริมาณมากนะครับ อันนี้จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตับแข็งได้เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นที่อาจจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยก็ให้ความรู้ว่าถ้ามีโรคไขมันคั่งตับและดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ครับ
จะยิ่งทำให้โรคตับเนี่ยดำเนินโรคเร็วขึ้นอีกคนที่อ้วนที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ยิ่งเป็นตับแข็งได้เร็วขึ้น
ครับ อื
นะครับ ก็ให้ระวัไว้นะ
ม นี่แหละครับ
ออฟฟิศเราก็เสี่ยงเนาะเพราะเราออฟฟิศเรากินน้ำหวานทุกเช้า
นี่ไงก็เป็นหนึ่งสาเหตุนะครับการดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะครับและอย่าลืมนะครับหลายเครื่องดื่มที่เราเข้าใจว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพบางทีก็น้ำตาลสูงนะครับเช่นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่มชนิดปรุงแต่งรสมากๆนะครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยเนาะบางทีน้ำผลไม้เนี่ยก็ต้อง limit เหมือนกันนะครับบางคนเข้าใจว่าน้ำผลไม้เป็นดีมีวิตามินซีมีวิตามินต่างๆแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยก็เกินได้เช่นเดียวกันแต่วันนี้เราเลือกมานะครับน้ำมะเขือเทศเนี่ยเป็นน้ำผลไม้อย่างหนึ่งที่น้ำตาลต่ำมากนะครับก็เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพนะครับครับผม
น้ำดื่มที่ดีสำหรับตับครับเมื่อกี้พูดถึงกาแฟครับ
อ๋อน้ำดื่มที่ดีสำหรับตับ
นะครับกาแฟดำแต่ต้องดำนะครับอย่าไปใส่ครีมใส่อะไรนะครับ
กาแฟดีเหรอครับ ดำนะครับ ครับผม
กาแฟดำสดเนี่ยดีสำหรับตับนะครับก็คือการดื่มกาแฟดำสด
ไม่มีน้ำตาลนะครับย้ำก่อนนะครับ
ไม่มีน้ำตาลไม่มีนมไม่มีครีมนะครับไม่มีน้ำผึ้งด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ ไม่มีน้ำผึ้งด้วยนะครับ
ก็มีประโยชน์ต่อตับครับ
สุขภาพตับโอเคเป็นความรู้กันไปนะครับวันนี้รอดไปนะจ๊ะ ข้อนี้เก่งมากนะครับ อาจารย์เลือกเครื่องดื่มสุขภาพของเราหมายเลข3เลยครับ
มะขาม
เอ๊ะอันนี้ดูเขียวนะครับดูเบาๆนะฮะ
มันน้ำฝรั่งหรือเปล่า
น้ำฝรั่งหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่คือน้ำของผลไม้วิตามินซีสูงที่สุดมะขามป้อมนะครับเอาล่ะข้อนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ
สีสูงที่สุด
แม่เชอ
ปลาทูน่า
อันนี้พอได้พอได้อ่ะข้อ3ครับข้อใดต่อไปนี้คือ1 standard drink หรือปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มได้ต่อวันและมีความเสี่ยงน้อยครับข้อ A ครับนาย A ดื่มเบียร์2กระป๋องทุกวันข้อ B ครับนาง B ดื่มไวน์1แก้วกับอาหารข้อ C ครับนาง C ดื่มวิสกี้1แก้วและข้อ D ครับนาย D ดื่มเบียร์1ลังอ่ะ A
B B B B
B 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 B
มันผิดอยู่แล้ว
B อะไรวะ
B นาง
เชอ
B ดื่มไวน์1แก้วกับอาหารถูกต้องนะครับ
ฉันรอด เป็นไงล่ะ
เพื่อความรู้ที่ดีของประชาชนพี่ดื่มให้
เฮ้ยโอ้โห
เรารสชาติด้วยค่ะพี่โอ๊ค
ไม่แย่ไม่แย่
มันเป็นยังไงคะเปรี้ยวหวานขม
เราแก่แล้วรสขมเราชิวแล้ววะ
ไม่ขมเหรอ
ขมฝาดฝาดนิดหน่อยครับเป็นตัวเลือกที่ใช้ได้ในการดื่มเป็นยานะครับเอาล่ะเรามาดูเรื่อง1 Standard Drink กับอาจารย์ทยาดีกว่าครับเชิญครับพี่ดศครับ
หนึ่ง Standard Drink นะครับเป็นมาตรฐานการนับการดื่มแอลกอฮอล์ที่ใช้กันสากลนะครับก็เป็นอะไรที่อยากจะให้ประชาชนหรือคนในประเทศไทยใช้กันมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะสื่อสารได้ดีขึ้นนะครับก็คือ1แก้วไวน์ที่ไม่ได้แบบเติมจนปริ่มหรือว่าแก้วใหญ่นะครับอันนี้บอกไว้ก่อน
ก็คือลีนปกติ ลีนปกติก็อย่าศรีถนนชัย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับครับผม
ก็คือแก้วธรรมดาเติมธรรมดานะครับ
ครับครับ
1ช็อตวิสกี้ไม่ใช่1แก้ววิสกี้นะครับแต่เป็นช็อตเดียว
วิสกี้เขากินเป็นช็อต
นะครับ
ประมาณนี้
เล็กๆพวกสปิริตอะไรต่างๆนะครับคือ
แก้ว โอเคไม่ใช่แก้วนี้นะครับไม่ใช่ tumbler นะครับโอเคครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนเบียร์เนี่ยก็อาจจะเป็นแก้วหนึ่งหรือว่าคือบางทีกระป๋องหนึ่งอาจจะเป็น 1.5 ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับระดับเปอร์เซ็นต์เข้มข้นของเบียร์นะครับก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็พอรู้ว่า1หน่วยดื่มมาตรฐานเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
เขาก็จะมีคำแนะนำว่าดื่มได้เท่าไหร่เสี่ยงเท่าไหร่คือจริงๆแล้วมันไม่มีการดื่มที่ไม่เสี่ยงแต่ว่าก็จะมีเสี่ยงน้อยเสี่ยงมาก
อ๋อ คือไม่ดื่มเนี่ยดีที่สุด
ใช่
ยังยืนยันแบบนี้นะ
นะครับ แต่ว่าก็จะมีเกณฑ์ของการดื่มแบบเสี่ยงน้อย
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็คือสำหรับผู้ชายผู้ชายก็จะเป็น2หน่วยดื่มมาตรฐานต่อวัน
อ๋อผู้ชายได้สอง
เพราะตัวใหญ่กว่าการย่อยสลายดีกว่านะครับส่วนผู้หญิงเป็น1หน่วยดื่มต่อวันหรือเทียบเท่ากับ7หน่วยดื่มมาตรฐานต่อสัปดาห์แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้ดื่มทั้งอาทิตย์แล้วมาอัดแน่นใน1วันก็ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ ฟังดูคุ้นๆไหมฮะน้องปอม การรวบ
ไปวันศุกร์ใช่ป่ะ
รวบรวบทีเดียว
การเก็บเครดิตไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วดื่มน้อยกว่านั้นก็ดีกว่านะครับมีวันพักวันอะไรบ้างการดื่มพร้อมอาหารจะ
ไม่ได้ นะครับ โอเค อืม
ไม่แย่เท่ากับดื่มนอกเวลา
อ๋อดีกว่าท้องว่าง
ใช่ครับ
อ๋อเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าการย่อยจะค่อยๆย่อยด้วยเขาจะโดนการดูดซึมการย่อยอะไรนะครับ
อ๋อ แอลกอฮอล์จะเหมือนค่อยๆดูดซึม
ใช่ครับ
ข้อนี้ถือว่าผ่านไปได้นะครับเชอรี่ก็ยอดเยี่ยมมากนะครับปรบมือให้ครับ
ไฮโซ
ข้อต่อไปครับผมข้อที่4แล้วนะอู้แป๊บๆจะหมดแล้วนะเป็นเครื่องดื่มต่อไปครับพี่ดศครับ
ข้อนี้สำคัญมากครับเลยขอเป็นน้ำทูน่า
อุ้ย
สีสิ
อยากได้อ่ะไม่อยากได้ข้อนี้
โอ้ย
นี่น้ำทูน่าหรือน้ำยำมาเพื่อยำ <laughs> หนึ่งสองสาม
โยมแกล้งกันปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งอาการระยะแรกของโรคตับคืออะไรครับ A ปวดหัว B ไม่มีอาการอะไรเลย C ต้องการดื่มแอลกอฮอล์ตลอดเวลาและข้อ D รู้สึกหิวบ่อย
หิวบ่อยแล้วกันก็ได้หิวบ่อยก็ได้แต่ไม่หิววันนี้นะคะหิวบ่อยแต่ไม่หิววันนี้
ผิดครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยคงรักมากเพราะเฉลยข้อ B ก็คือไม่มีอาการถูกแล้ว ข้อ B
อุ้ยได้นะ
เหรอ
โอ้ไม่เล่นเลยอะไม่สนุกเลย
เฮ้ย
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
หนูเป็นคนกินง่ายอ่ะ
โอ
โอ้ไม่สนุกอ่ะ
้
แต่ขอน้ำหน่อย
ดูมือสั่นปากสั่นนิดนึงงั้นขอเชิญพี่ดศดีกว่าครับเรื่องของอาการของตับแข็งครับพี่ดศครับ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิดบ่อยมากนะครับก็คือคนมักจะบอกว่าโอ๊ยการสบายดีไม่เป็นอะไรแล้วคิดว่าดื่มต่อได้นะครับ
อืม อืม นี่
จริงๆแล้วภาวะตับแข็งในระยะต้นไม่มีอาการครับ
ครับผม
นะครับตับมีการทำงานที่ดีเหลือเฟือมากดังนั้น
อืม
ตับแข็งไปแล้วก็ยังทำงานได้อยู่คือในตับเองครับไม่มีเส้นประสาทอยู่ข้างในครับดังนั้นการอักเสบการมีปัญหาอยู่ข้างในเนี่ยเราก็จะไม่รู้จะรู้ต่อเมื่อ1ตับแย่แล้วตับแข็งระยะหลังๆที่การทำงานไม่ค่อยดีเราก็จะเริ่มตัวเหลืองตาเหลืองมีน้ำขังในขาในท้องหรือมีมะเร็งเกิดขึ้นแล้วมันไปเบียดขอบตับเพราะว่าขอบตับเนี่ยมีเส้นประสาท
มีประสาท
หุ้มอยู่ มันต้องไปเบียดจนหรือไปกินตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมีอาการดังนั้นอย่ารออาการหรือความรู้สึก
ต้องเป็นเยอะๆจนแบบเบียดก่อน ครับ
กว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันคั่งตับหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์หรือโรคไวรัสก็ตามเหมือนกันหมดครับ
ครับ
ครับ
ไม่มีอาการ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่มีอาการเนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจยังไงบ้างครับหรือเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
คือถ้าไม่อยากตรวจก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
ดูแลไปก่อนเลย
ดูแลไปก่อนเลยแต่ว่าถ้าอยากจะรู้เนี่ยครับก็คือมีการเจาะเลือดดูการทำงานของตับหรือไม่ก็จะมีเครื่องวัดความแข็งของตับหรืออัลตราซาวด์อะไรอย่างนี้ได้ครับ
ครับ นี่นะครับไม่เจ็บนะสิ่งเหล่านี้ทำได้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับพี่โดดครับ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ มีน้ำจับเลี้ยงเหลืออยู่
โอ้โห
โอ้จับเลี้ยงนะฮะ
ชิวๆนะ
1 2 3อ้าว
เราเปลี่ยนน้ำได้ไหมคะ
ถือว่าแฟร์มาก
เนี่ย
ผมแถมให้ครับผมว่าพี่นิวอาจจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายผมก็เลยเอาน้ำมะขามเข้มข้นให้อีกนิดนึงผมเป็นห่วงสุขภาพพี่นิวเพราะว่าผมอ่านแล้วว่าจับเลี้ยงเนี่ยเขาใส่น้ำตาลกรวดมานิดนึงก็เอาเป็นน้ำขมที่น้ำตาล 0%
คือจับเลี้ยงก็เอาของผมไปด้วย
นะครับ
เอาคุณหมอครับเอาจับเลี้ยงไว้ด้วยไม่ได้
ก็พี่นิวไขมันเกาะตับนี่นะต้องไม่ควรดื่มน้ำตาลนะครับอ้าวมาเลยครับข้อใดไม่ใช่โรคที่เป็นผลจากการดื่มแอลกอฮอล์ข้อ A โรคตับแข็งข้อ B โรคมะเร็งข้อ C โรคหัวใจและข้อ D โรคไวรัสตับอักเสบ C ครับ
ข้อสุดท้ายครับ
ข้อ D
ครับ
โอเคครับข้อ D เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอ้โหรอดไปได้นะฮะ
ต้องดื่มต้องดื่มมันเหลืออยู่
คนละแก้วนี่ผมกินน้ำขมฮะ
โอ้ยแต่ผมขอลองอันนี้หน่อยผมว่าอันนี้หอมอ่ะ
น้ำขมก็ขมจริง
อันนี้รสชาติดี
โอ้โหนี่อร่อย
เอาละครับเราไปฟังเฉลยกันดีกว่านะครับว่าแอลกอฮอล์จริงๆแล้วส่งผลต่อโรคอะไรบ้างครับเชิญครับพี่ดศครับ
ไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยก็เป็นอีกโรคหนึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่าพอมาอยู่ในคนคนเดียวเนี่ยจะทำให้ตับแข็งเร็วขึ้นนะครับตับวายได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ควรจะระวังคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบซีไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอีกอย่างการดื่มแอลกอฮอล์นะครับจะเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเช่นมะเร็งในช่องปากช่องคอด้านบนนะครับหลอดอาหารเต้านมลำไส้อย่างเงี้ยครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นดังนั้นควรจะระวังตรงนี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่แค่มะเร็งตับเห็นไหมครับการดื่มแอลกอฮอล์บางคนคิดว่าจะโฟกัสไปที่ตับแต่จริงๆเพิ่มมาตั้งแต่ทางเดินอาหารแม้แต่เต้านมอย่างเงี้ยครับที่มันดูเหมือน
ตั้งแต่ครับ ใช่ครับ
ๆไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนาะ
ไม่เกี่ยว มันก็เพิ่มด้วย นะครับเห็นไหม
โรคหัวใจที่คนบางคนพูดว่าเอ้ยดื่มแอลกอฮอล์เพื่อดื่มเหล้าเพื่อหัวใจนะครับจริงๆแล้วดื่มมากๆก็เป็นปัญหาหัวใจเหมือนกันนะครับจะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติหรือไม่ก็กล้ามเนื้อหัวใจทำงานเสื่อมลงนะครับก็จะมีปัญหาได้เหมือนกัน
นี่ ดื่มมากเกินไปไม่ได้บำรุงหัวใจนะครับทำลายหัวใจเราอีกต่างหากนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ5ข้อเก่งมากครับทุกท่าน วันนี้เป็นไงบ้างครับได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวเกี่ยวกับตับและการดื่มแอลกอฮอล์นะครับเชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเพราะว่าสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยคนก็ดื่มกันจนรู้สึกแบบคุ้นเคยว่าเหมือนกับเป็นวิถีชีวิตไปแล้วอะบางคนเนี่ยเรียกว่าคู่ไปกับอาหารเลยคือสั่งโดยไม่คิดด้วยซ้ำซึ่งจริงแล้วส่งผลต่อทั้งสุขภาพตัวเองและประเทศชาติมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากให้พี่ดศส่งท้ายนิดนึงดีกว่าครับสำหรับพฤติกรรมการดื่มของคนไทยนะครับอยากจะฝากอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ที่ดื่มเนี่ยจะไม่รู้ตัวว่าดื่มแบบอันตรายนะครับดังนั้นอยากจะให้ระวังนิดนึงและอย่าพึ่งพาอาการความรู้สึกของตัวเองนะครับถ้าดื่มแอลกอฮอล์ก็อยากให้มาตรวจตับด้วยว่ามีโรคตับถึงขั้นไหนนะครับแล้วก็ช่วยๆกันลดการดื่มแอลกอฮอล์ครับขอบคุณครับ
นะครับ แน่นอนนะครับว่าเรื่องของแอลกอฮอล์ส่งผลมากกว่าที่เราคิดครับในใจเราไม่เชียร์ให้ดื่มเลยนะครับถึงแม้จะมี limit อยู่แต่ก็มีทั้งกลุ่มเปราะบางแล้วก็การดื่มแก้วเดียวมักไม่มีอยู่จริงถูกไหมครับทุกคนนะครับมันก็จะเลยเถิดไปเรื่อยๆส่งผลต่อทั้งเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพร่างกายเศรษฐฐานะนะครับเรื่องสังคมความรุนแรงในครอบครัวและอื่นๆอีกมากมายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากขอฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณมูลนิธิตับแห่งประเทศไทยนะครับที่ตั้งใจนะอยากหาข้อมูลดีๆมาฝากให้พวกเราทุกคนครับติดตามกันได้นะครับมีหลายคลิปให้ติดตามรับรองว่าสนุกสนานแต่แฝงความรู้เต็มเปี่ยมแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ